สวัสดีครับผม นี่พบกับผมเช่นเคยครับ EP 6 นี่เราก็มาดูอันมวยคู่เอกนะครับ มันยิงเตียน น้องดีนครับ เอฟ
โอ้ย เข้มได้ มันแปลว่าอะไร
ครับ
เข้มอะ
สวัสดีคนที่อันกำลังเข้าชมวันนี้ 200 กว่าคนครับผม
ไหน ไหน ดูตัว
EP ยัง EP ยัง
EP 9 ฮะ EP 9
EP 6 อยู่ไอ้ควาย
โอ้ 6 เลยเหรอ โอ้ ถ่ายเศร้าอะไรสัตว์ EP 6 อยู่อะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไอ้เหี้ย เขาเล่นตลกเบย
เดี๋ยวกูจะใส่พวกมึงเลยไอ้สัตว์
นี่อะ
เนี่ย นี่ไอ้เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยอะไรของมึง
เฮ้ย ถ้ามันใช้โมชโลนี่มันอี้เลย หัวดิ้นเลยอะ
แอวไหน โอ้ ปะแอวโป่งอะ เดี๋ยวก็มึงเข้าฟรีว่ะ
ออกได้อีก
ออกได้ ออกได้หมดอะ
ออกได้อีก
แล้วเครื่องอะ
เข้าฟรี เข้าฟรีรู้
วันนี้ครับ
ไอ้ก็ไป
นี่อะมาแอ่วนะครับ นี่ว่างจัดครับ ว่างจัดรัสเซียครับผม
รัสเซีย สวัสดีครับผม วันนี้ก็ต้อนรับน้องไมค์ครับ มันมาเฮียน มาเฮียนครับ
มาเฮียนใหม่
ไอ้ห่า มาเฮียนใหม่ ปี 2 ก่อนใช่ไหม ไอ้ห่าหน้าผากล้าน โชว์เดียวสาวๆ
ไหนดู
เออ โอ้ยแห่
หัวก็จะล้านเนี่ยวะ
ได้วิดีโอเต้ๆอะ แอดเอาสด
แอดอะ
สวัสดีคนที่เข้าชมในตอนนี้นะครับผม มีอย่างก็เม้นอู้กันได้นะครับ เม้นมาได้
เม้น
เล็กครับ เล็ก
เม้นป้อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้วิดีโอแท้ๆ กูเม้น
ใครมาไลฟ์ว้าวป่ะ
ไอ้ว้าว
แล้วกดว้าวดิ
ไลฟ์ว้าว
โอ้
ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยนะเหี้ยวะ
ไลฟ์ว้าวครับผม
อารมณ์ไม่ไลฟ์ อารมณ์ไม่ไลฟ์อะ
ใครมาไลฟ์ว้าวกับอันเม้นได้นะครับ โอ้ย โอ้ย ฮอน
อะไรวะ
อารมณ์ไม่ไลฟ์
อะไรไม่รู้
เอ้ย
มาโป้ยเหรอ
ไอ้ก๊อฟ
จูบกันครับ
ไอ้แห่ก็ถ้ามีเมีย 3 วัน ถ้าเมียให้เลิกแล้วบ่ะ มึงเซ็กจัดเกินอะ
นี่รู้เมียแฮกิมหัวเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใครมาซักอีกเนี่ย
ไหน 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 ไหนดู
ลงเครื่องมา
จุดอะ
มันเครื่องกว่ามาติด กว่ามาติด อย่าจุดอ่ะ ลงเครื่องกว่ามาติด
ไม่เว้ย มันจะเป็นกลัวมันกาดสักแล้ว แบบสักไปแล้วมันเจ็บเกินอะไรเงี้ย
มันเจ็บ
ยังแฮว
หรือว่ามันเอาเข็มแตงวางไว้แล้วก็ไอ้ยินเอาของเขาไปแตงใส่อะ
คนดูกับผมเม้นสักคนมาแฮะ
ไหนหรอ
โอ้